สยามนามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า เจอพ่อไทยดึกดำบรรพ์โบราณลงมา ร่วมรักษาสามัคคีร่วมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำดีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินของไทย สยามสมัยโบราณรอดตลอดมา แผ่นดินสยาม นามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาครองตั้ง ประเทศเขตแดนสง่า สืบไทยดึกลำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษา สามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดีใครย่ำยีเราจะไม่ละอาย เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินของไทย ทั้งยามสมัยโบราณรอดตลอดมา นั้นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำลิ้นไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้าเอกราชคือจะดีที่เราบูชา เรารักษา มักที่ลมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดีใครจำดีเราจะไม่ละอาย เอาเลือดล้างให้ขึ้นดินของไทย ในยามจะใหม่โบราณรอดตลอดมา วันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำดินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือจะดีที่เราบูชา เรารักษาใจ มักคีมันไม่ ใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดีใครย่ำยีเราจะไม่ละอาย เอาเลือดล้างให้สิ้นอันดินของไทย แต่ยามมีไหวผู้มุ่งหมายให้มีไทยชัยโย